สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวต้มทะเลทานกันนะคะ ใช้เป็นเนื้อปลาเก๋า ปลาหมึกหอม กุ้งสด และหอยแมลงภู่นึ่งค่ะ ส่วนในน้ำซุปเราจะใช้กุ้งแห้ง และปลาหมึกแห้งเพิ่มลงไป จะทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ใครชอบเดี๋ยวมาลองทำกันค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำสะอาดให้เดือด ใส่กุ้งแห้งและปลาหมึกแช่น้ำตัดเป็นเส้นๆลงไป ตามด้วยหัวไชเท้ารากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เพิ่มเกลือ ผงปรุงรส และซุปก้อนลงไปค่ะ ระหว่างนี้เราตั้งไฟไว้ ถ้ามีฟองคอยช้อนออกนะคะ ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำ เตรียมต้มเนื้อสัตว์ทะเลกันค่ะ ตั้งน้ำสะอาดให้เดือด ใส่ขิงลงไปเพื่อดับคาวค่ะ ใส่เนื้อปลาหมึก กุ้ง เนื้อปลาเก๋า และหอยลวกลงไปค่ะ ลวกให้พอสุก แล้วตักขึ้นพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ในส่วนของน้ำซุปเราจะเพิ่มข่าหั่นแว่นลงไปสัก สี่ห้า แว่นก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำซุปของเรามีกลิ่นและรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะมาทำเครื่องเคียงกันต่อค่ะ เริ่มจากข่านำไปหั่นเป็นแว่นแล้วนำมาปั่นให้ละเอียดหรือตำก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นข่าตำรวมกับกระเทียมแล้วนำมาเจียวให้หอมเหลือง พร้อมกันทั้งสองอย่างเลยก็ได้ค่ะ ก็จะได้ข่าและกระเทียมเจียวหอมๆไว้สำหรับใส่ข้าวต้มนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาเหลือเยอะก็ทำแยกก็ได้ค่ะ เจียวทั้งสองอย่างให้หอมเหลืองและตักขึ้นพักไว้นะคะของน้ำจิ้มจะมีรากผักชี
ในส่วน
กระเทียม พริกขี้หนูสวนซอย เราผสมทุกอย่างรวมกัน แล้วใส่เต้าเจี้ยวลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย บีบมะนาวเพิ่มรสชาติ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมรสให้ได้ตามต้องการ
ถ้าน้ำจิ้มข้นไปให้เติมน้ำเปล่าลงไปได้นิดหน่อยค่ะ
ก็จะได้น้ำจิ้มอร่อยๆแล้วค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนในข้าวต้มกันต่อค่ะ วันนี้อยากทานข้าวต้มแบบนิ่มๆค่ะ ก็เลยนำข้าวมาลวกในน้ำร้อนก่อน ในส่วนของปลาหมึกหอมจะเป็นหมึกตัวใหญ่นะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนแล้วนำไปลวก ก็จะได้เป็นหมึกเส้นเล็กๆที่ทานง่ายค่ะ ส่วนหอยแมลงภู่เรานำไปนึ่งก่อน แล้วนำมาตัดหนวดให้เรียบร้อย ลวกน้ำร้อนอีกทีก่อนนำมาปรุงนะคะ ทะเลได้ลงชามข้าวต้มของเราเรียบร้อยแล้ว โรยท็อปปิ้งด้วยผักชีใบใหญ่ ขิงซอย ตั้งฉ่าย ข่าป่นที่เราเจียวไว้ แล้วใส่น้ำซุปลงไปค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียว เพิ่มพริกไทยป่น ได้ข้าวต้มทะเลอร่อยๆแล้วค่ะ ใครจะจิ้มกับน้ำจิ้มหรือปรุงรสเพิ่มอย่างอื่นได้ตามต้องการนะคะ มาลองทานกันค่ะ